โรงเรียนบ้าน Somrong Kurupracha สามัคคี มีการจัดการเรียนการสอนสาระประวัติศาสตร์ ในรูปแบบ Active Learning ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ได้มีการประชุม พี แอล ซี เรื่อง รูปแบบการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาที่อยู่ในสาระประวัติศาสตร์ ได้ผลสรุปดังนี้ หนึ่ง เปลี่ยนรูปแบบการสอนจากเดิมที่เน้นการท่องจำเนื้อหา สู่รูปแบบการจัดกิจกรรมแบบ Active Learning สอง เน้นให้ผู้เรียนลงพื้นที่จริง แทนการเรียนรู้ผ่านสื่อการสอนภายในห้องเรียน ข้อสรุปดังกล่าว ทางกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ได้มีการนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้จริง โดยเริ่มจากหลักสูตรท้องถิ่น โดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง มีการจัดกิจกรรม มาสำรวจโรงเรียนกันเถอะ โดยการให้นักเรียนทุกคนร่วมกิจกรรมสำรวจ จากนั้นนำข้อมูลที่ได้มาสร้างสรรค์ผลงานเป็นสมุดเล่มเล็ก กิจกรรมดังกล่าวสามารถตอบจุดประสงค์การเรียนรู้ได้ครบ ทั้งด้านความรู้ ทักษะ และเจตคติ ในด้านความรู้ ผู้เรียนสามารถอธิบายข้อมูลจำเพาะของโรงเรียนบ้าน Somrong Kurupracha สามัคคีได้อย่างถูกต้อง ด้านทักษะ ผู้เรียนสามารถนำเสนอข้อมูลผ่านการทำหนังสือเล่มเล็กได้อย่างเหมาะสม เจตคติ ผู้เรียนมีความภาคภูมิใจในการเป็นนักเรียนโรงเรียนบ้าน Somrong Kurupracha สามัคคี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีการจัดกิจกรรม Walk Rally ไปยังแหล่งเรียนรู้ภายในท้องถิ่น เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจในประวัติของสถานที่สำคัญในจังหวัดอุบลราชธานี และเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้าน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน และเกิดความรัก ความหวงแหนในท้องถิ่นของตน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาประวัติศาสตร์ มีการจัดรูปแบบตามแนวข้อตกลงร่วมกันของกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่ว่า การจัดการเรียนรู้ เมื่อได้ดูย่อมดีกว่าได้ทำ เมื่อได้ทำย่อมดีกว่าได้ดู และการเรียนรู้ที่ดีที่สุด คือการได้ฟัง ได้ดู และลงมือทำ